เข้าเว็บเดทไม่ได้ทำยังไงดีอยากหาฝรั่งมากเลย อ่ะ แน่ละค่ะคนเรามีความกระตือรือร้นอยากเข้าเว็บแต่มันเข้าไม่ได้ งั้นเดี๋ยวอุ้มจะอธิบายให้ฟังนะคะว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้เราเข้าเว็บเดทหรือแอปพลิเคชันหาคู่ไม่ได้ตามอุ้มมานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าการที่คุณเข้าไม่ได้เนี่ย มันเกิดจากอะไร 1. คุณสมัครแล้วหรือยัง บางคนถ้า แอปพลิเคชันหรือว่าเว็บเดทนะคะเว็บหาคู่อะไรพวกเนี้ยถ้าเราไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกมันก็เข้าใช้งานในระบบไม่ได้ค่ะคุณจะต้องสมัครก่อนนะคะถึงจะเข้าใช้งานได้ไม่ใช่นึกอยากเข้าเราก็มโนเข้าไปไม่ใช่มันไม่ได้นะคะลูกสาว 2นะคะสมัครแล้วแต่ยังสมัครไม่สำเร็จ บางคนคิดว่าการที่เรากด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 ไปเนี่ย มันสมัครเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆไม่ใช่มันอาจจะแบ็กกลับมาก็ได้มีบางจุดบางอย่างที่คุณยังกรอกไม่สมบูรณ์ระบบเขาก็ยังให้คุณสมัครไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูจุดที่เรายังไม่ผ่านตรงนั้นอย่างเช่นชื่อไทยบางคนนะคะชอบใช้ชื่อจริงแต่ถามว่าหนึ่งชื่อของเราเนี่ยมันจะซ้ำกี่สิบคน ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่มีชื่อซ้ำเนี่ยในระบบมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะการแก้ปัญหาอย่างที่อุ้มเคยบอกไปก็คือเติมหมายเลขไปค่ะจะอยากได้หมายเลขอะไรต่อสร้อยชื่อคุณก็ใส่ไป นะคะส่วนใหญ่แล้วตรงนี้ถ้าจุดที่มีปัญหามันจะขึ้นเป็นตัวแดงให้ดูให้เห็น คุณแก้ปัญหาไอ้จุดแดงเนี่ยนะคะให้เป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรเหมือนกับชาวบ้านเขาแค่นี้ 3ลืมว่าสมัครผ่านช่องทางไหนเดี๋ยวนี้เนาะเขาก็พัฒนากันขึ้นเยอะสามารถสมัครผ่านทาง Facebook สามารถใช้อีเมลในการสมัครได้นะคะคุณต้องดูด้วยว่าคุณสมัครผ่านทางไหนก็เข้าเว็บเดทผ่านช่องทางนั้นก็คือที่เขาให้ติ๊กแหละนะ อันดับที่ 4จำรหัสไม่ได้ สำหรับคนที่สมัครทางอีเมลใช้อีเมลในการสมัครไปปุ๊บ ไม่รู้แหละ ว่าตอนที่สมัครเข้าไปในเว็บเนี่ยเราตั้งรหัสอะไรไว้ มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยการสมัครนะคะด้วยอีเมลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชื่ออีเมลหรือ password เนี่ยคุณจะต้องพิมพ์ให้ถูกทุกตัวอักษรเน้นนะคะพิมพ์ให้ถูกทุกตัวอักษรเนาะนี่คือ หลักๆเลยนะคะสำหรับ สาวที่สมัครผ่านทาง Facebook นะคะ อุ้มก็จะขอแอบติ่งๆไว้นิดนึงว่ามันก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันบางที Facebook ล่มนะคะ Facebook โดนแฮ็กFacebook เข้าไม่ได้ คุณก็จะต้องสมัครใหม่นะ โดยที่ใช้ Facebook ใหม่ ไม่ใช่ Facebook เดิม ถ้ามันกู้ไม่ได้นะคะ ทุกอย่างมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ การที่คุณเข้าไม่ได้ ขอให้คุณนึกย้อนกลับไปว่า เพราะอะไรคุณถึงเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นปัญหามากมาย ใครมีคำถามนะคะ ทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวอุ้มจะมาตอบนะคะ หรือว่าถ้าจะให้ดีเลย ส่งรูปมาให้ดูว่าตรงนี้ค่ะมันไปต่อไม่ได้ อุ้มยินดีที่จะช่วยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนสำเร็จ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องมาดามอุ้ม 23 Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ